ต้อม ยุทธเลิศเดินหน้าทำหนังประชาธิปไตยท้าชนยุทธการ IO วันที่ 18 มกราคม ที่ต้อม ยุทธเลิศและแอมมี่เดอะบอททอมบลูชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์ตั้งโต๊ะแถลงข่าวยืนยันการเดินหน้าสร้างหนังประชาธิปไตย 1410 ที่ไลบรารีเดอะแจมแฟคตอรี่แถวเจริญนคร พร้อมกับชี้แจงดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ หนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่อง 1410 เป็นยังไงบ้าง ต้อม จุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้มาจากทวิตเตอร์ของน้องคนหนึ่งชื่อการที่เขาอยากหาโปรเจกต์มาระดมทุนช่วยนักแสดงที่ฝั่งประชาธิปไตย แล้วเหมือนโดนบีบออกจากวงการเขาเลือกนักแสดงอยู่ 4 คนคือมีแอมมี่ เดอะบอททอมบลู ทรายเจริญปุระ มาริยาและเพชรจรุนพลแล้วเขาขอให้ยุทธเลิศเป็นผู้กำกับโปรเจกต์นี้ที่เราไม่ได้ออกมาแถลง หนึ่งคือไอเดียของการเอานักแสดงกลุ่มนี้มาตั้งต้น ไม่ใช่ของพี่ไอเดียนี้มาจากน้องคนหนึ่งในทวิตเตอร์ แล้วพอเขาอยากได้เราเป็นผู้กำกับผมก็ลองทวีตดูว่าใครสนใจถ้ามีคนรีทวีตถึงหมื่นเดี๋ยวจะมาสานต่อพอรีทวีตถึงหมื่นเราก็เริ่มติดต่อนักแสดงแต่ตอนที่เขาเลือกมายังไม่ติดต่อแอมมี่เลย เพราะว่ามันไม่ใช่ไอเดียของพี่นักแสดงไม่รู้เรื่องเลยว่าทำไมมีการออกเงินโดยที่ไม่มีพล็อตอะไรเลยปัญหาคือมีคนเอาภาพนี้ไปโพสต์ต่อในเฟซบุ๊กในโซเชียลเลยเกิดมีชื่อผมกลายเป็นชื่อบริษัทแต่มารียา บอกว่ายังไม่มีใครติดต่อซึ่งเราก็ไม่ได้ติดต่อใครจริงๆเจอแอมมี่เขาก็ถามว่าเรื่องราวเกิดขึ้นยังไงเลยมีคนกล่าวหาถึงขนาดว่าหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าแต่เราก็ไม่ได้แก้ข่าวเพราะการเอานักแสดงกลุ่มนี้มาเล่น ไม่ใช่ไอเดียผมเราก็เพิ่งเริ่มคุยกับแอมมี่ทีหลังแต่ก็ไม่ได้แถลงข่าวจริงๆจังๆเรื่องราวก็ไม่รู้เหมือนโยนหินถามทางนี่ไม่ใช่การทำหนังแต่เรากำลังจะต่อสู้กับอำนาจอีกอำนาจหนึ่งโดยใช้ภาพยนตร์ จะช่วยให้กลุ่มคนที่มีความคิดแบบประชาธิปไตยมาใช้ศิลปะของสื่อภาพยนตร์ขยายออกไปได้ไกลแล้วส่งพลังอีกแบบหนึ่งเชื่อว่าในเรื่องของภาพยนตร์จะช่วยให้การขับเคลื่อนความคิดหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ในฐานะคนทำหนังเชื่อว่าภาพยนตร์มีความทรงพลังของมันและไม่ได้ใช้ความรุนแรงไม่ได้ใช้คนมากมายมีความกังวลอะไรไหมต้อม ไม่ได้กังวลเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือเงินในการทำหนัง เงินที่เราต้องการคือคนละ100 บาทจากคน1 ล้านคนโดยศักยภาพของผมเดินไปขอเงินคน100 บาทบอกว่าจะทำหนัง100 ล้าน เชื่อว่าเขาให้โดยไม่ต้องบอกเรื่องอะไรเลย แต่เขาจะสงสัยว่าทำได้จริงเหรอ ตรงนั้นไม่ใช่เรื่องกังวลแต่เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาการพูดแบบนี้ล้านครั้งมัน take time แก่การกังวลเป็นข้ออ้างที่จะทำให้เราไม่ได้ทำอะไรสักที เราไม่รู้หรอกว่าจะชนะไม่ชนะภาพยนตร์จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหม เราด่ารัฐบาลจนหมดคำจะด่าแล้วลองเปลี่ยนมาทำอย่างอื่นบ้างไหม อาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างก็แล้ว ภาพยนตร์เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเลือกที่จะเลิกทำในสิ่งนั้น ทวีตด่าไอ้เวยก็แล้วด่าแม่งก็แล้วเปลี่ยนมาลองใช้สื่อที่สามารถเข้าถึงและสร้างความเข้าใจแบบ2 ชั่วโมงได้ไหม เพราะว่าผมมองว่าสื่อภาพยนตร์น่าจะทำให้ความเข้าใจหลายอย่าง ความตั้งใจของผมไม่ได้ตั้งใจทำให้หนังเพื่อโค่นล้มเผด็จการ เปลี่ยนแปลงอะไรดังกล่าวสิ่งหนึ่งที่บ้านเมืองเราต้องการ คือความเข้าใจในกันและกันทั้งฝั่งโน้นและฝั่งเรา ความเห็นอกเห็นใจเพราะสุดท้ายถ้าเราฆ่ากันชิบหาย เราก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ดีถึงเราไม่ได้อยู่ด้วยกันญาติพี่น้องเราก็ต้องโคกันอยู่ดี อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่ง เพราะวันนี้ไม่ว่าฝั่งรัฐฝั่งต่อต้านรัฐเรามองไม่เห็นอนาคตตัวเอง ไม่รู้แม่งจะจบยังไงที่หนังพูดถึงอนาคตคือหนังขีดอนาคตที่ควรจะจบอย่างนี้ นั่นอาจจะมองเห็นอะไรได้บ้าง ยืนยันว่าจะทำหนังเรื่องนี้ต่อ ต้อม การแถลงข่าวในวันนี้คือการยืนยันว่าจะทำหนังเรื่องนี้ต่อไปอย่างเป็นทางการ และเราจะเดินต่อด้วยการหาคน1 ล้านคนไม่ได้หาเงิน100 ล้านการที่ผมหาคนได้1 ล้านคนอาจจะได้ 4,000 ล้านก็ได้ใครจะไปรู้ แก่ตัวเลขไม่ได้เป็นประเด็นผมต้องการคน1 ล้านคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยสันติภาพให้กลับมาสู่ในสิ่งที่เราเรียกว่าเมืองไทยเมืองพุทธสยามเมืองยิ้มต้องการคน1 ล้านคนให้ทำแบบนั้นให้ได้ เราเสียเวลากับการทะเลาะกันเราเสียเวลากับความขัดแย้งกันขัดคอกันทิ่มแทงกันแบบนี้มานานมากแล้ว เห็นว่านักแสดงโดนข้อหาเราจะทำยังไง ต้อม อันนี้คือข้อกังวลใจนักแสดงที่เราทาบทามโดนมาตรา 112 ไปเกือบหมดแล้วเหลือแอมมี่คนเดียวที่มานั่งตรงนี้ ถามว่ากังวลไหมกังวลเราไม่แน่ใจว่าการทำหนังเรื่องนี้ มันจะเป็นพิษหรือเป็นภัยต่อความมั่นคงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าเราถึงต้องพยายามรีบทำหนังให้สำเร็จเพื่อให้เขาได้ดูและรู้ว่าไม่ได้เป็นแบบนั้น แอมมี่ เขาถามว่าผมจะอยู่ถ่ายให้พี่ได้ไหม หัวเราะ ผมขออธิบายนิดนึงเพื่อความเข้าใจมากขึ้น ตั้งแต่มีเหตุการณ์ในโปรเจกต์มีส่วนที่เราหยิบข้อได้เปรียบในสิ่งที่ผมเห็นคือการทวงคืนทางด้านวัฒนธรรม การต่อสู้ทางวัฒนธรรมในรูปแบบของผู้ชุมนุมเอง ยังขาดความแข็งแรงณตรงนี้การขับเคลื่อนด้วยศิลปวัฒนธรรมมีอิทธิพลและทรงพลังมากผมเลยไม่อยากจะทิ้งไอเดียอะไรก็ตามที่มีส่วนประกอบของสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีก้อนหินก้อนเดียวเปลี่ยนโลก การที่ผมไม่มีคำถามใดๆเลยกับผู้กำกับคนนี้ว่าเขาจะทำอะไรหรือพล็อตเรื่องจะเป็นยังไงแต่เราคุยกันเหมือนมุมของพี่ชายน้องชายมากกว่าผมไปตอบแทนทุกคนไม่ได้ว่าพล็อตเรื่องจะเป็นยังไงหรือดำเนินต่อไปยังไง ผมคิดว่าตัวกำหนดหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตประเทศนี้ก็เป็นได้ แต่ถามว่า100 บาทขอบคุณเหมือนกับอะไรผมเคยมางานนิทรรศการที่นี่มีศิลปินคนหนึ่งเขาโชว์เฟรมเปล่าแล้วแค่เซ็นชื่อลงไป ผมคิดว่าอันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่น่าจะใกล้เคียงกับสิ่งที่พี่ต้อมต้องการ มันยังอยู่ในพื้นฐานของเจตนาที่ดี ที่ใครจะไปคิดว่าหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนอนาคตของประเทศไทยก็ได้ ผมก็ยินดีที่จะลงทุน โดยการเอาตัวเองออกมาการันตีเพราะผมคือคนที่ซื้อเฟรมว่างเปล่านั้น โดยการเอาตัวเองออกมาการันตีเพราะผมคือคนที่ซื้อเฟรมว่างเปล่านั้นที่มีศิลปินถ้าเป็นชื่อคุณเฟรมนั้นชื่อยุทธเลิศศรีประภาครับตัวนักแสดงตอนนี้ตายตัวหรือยังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมต้อม ยังไม่ตายตัวเพราะแต่ละคนยังไม่ตายหัวเราะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงมีเรื่อยๆอยู่แล้วตัวยืนมีเรื่อยๆพี่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือพี่จะไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าใครจะแสดงใครเป็นอะไรมันไกลเกินไปเพราะว่าอะไร บทผมยังไม่มีเลยวันนี้เราพูดถึงคอนเซ็ปต์ก่อนถ้าเกิดไปติดต่อนักแสดงคนนี้เขาบอกขอ 500,000 ผมจะติดต่อเขาได้ยังไงผมไม่มีเงินวันนี้เรากำลังพูดถึงทุนก่อนช่องทางการระดมทุนถ้าเกิดคนสนใจจะติดต่ออย่างไร ต้อม เดี๋ยวเราจะมีช่องทางจะมีออกแค่น่าจะช่องสองช่องที่ไม่ออกช่องเยอะนึกออกไหมพี่จะใช้วิธีการไปต่างจังหวัดแล้วคุยแบบนี้ของเงินอย่างนี้มากกว่าในระหว่างที่เดินบทไปด้วยแต่การนั้นคืออะไรรู้ไหมพี่ได้รู้จัก พี่อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่มีหัวใจประชาธิปไตยแล้วรักความถูกต้องเนี่ยพี่สามารถหาได้ล้านคนหรือเปล่าเพราะพี่ต้องการเขาจริงๆตอนนี้พี่รู้เลยแสนสองแสนมันอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แต่พี่เชื่อว่าตัวเลขล้าน น่าจะเปลี่ยนอะไรได้จะเข้าหานายทุนนับล้านด้วยตัวเอง ต้อม ให้ช่วงนี้เดินไปไหนก็จะมีที่เอา100ตลอดแต่พี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้เงินผมคุณเอาบัตรประชาชนมาคือเราไม่อยากจะคือคุณต้องร่วมกับผมคุณต้องร่วมเปลี่ยนประเทศนี้คุณต้องแสดงตัวตนกับผมไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้อช่วยไม่ต้องการเงินบริจาค100ผมมันไร้สาระผมต้องการตัวคุณให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีค่านะเงินร้อยของคุณมีค่าจริงๆไม่ใช่ตัวคุณนั้นแหละมีค่ามากกว่านายทุนที่มี100 ล้านทั้งที่คุณให้ผม100เดียว เป็นหนังร่วมอุดมการณ์ต้อมแน่นอนเผด็จการคงไม่ให้เงินผมหรอกก่อนหน้านี้มีดราม่าเรื่องมีคนของเงินที่ร่วมระดมทุนคืนต้อม มีคนเดียวนะที่เอาเงินคืนที่เป็นเรื่องมีคนเดียวนะแล้วพี่บอกว่าคนละร้อยให้มา 1,400 ตอนนี้สิ่งจะแจงคือแจงในศาลเพราะตอนนี้พี่ไล่ฟ้องหมดแล้วใครที่เอ่ยชื่อยุทธเลิศแล้วทำให้ผมเสียหายผมรำคาญพวกคุณมาก รอหมายศาลไปเคลียร์กันไปศาลครับเรื่องพวกนี้เรื่องเงินเรื่องทองใครฉ้อโกงประชาชนใครอะไรประชาชนใครกล่าวหาประชาชนไหนมาคุยกันขี้เกียจมานั่งต่อไปปั่นกัน คือพี่อยู่ในทวิตพี่ไม่ค่อยออกไปที่อื่นนะก็ไปปั่นในเฟซบุ๊กมันเรื่องเล็กมากคือเขาปั่นคิดว่าเขาปั่นสำเร็จได้เจอกันในศาลสื่อด้วยสื่อที่เอ่ยชื่อผมคุณเสร็จแน่แล้วทำไมผมจะเอาเงิน เพราะว่าหมิ่นประมาทไรพวกนี้หลักฐานครบพี่ได้เงินเติมในการทำหนังแน่นอนอย่างต่ำไหลละ 500,000 แน่นอน มันเลยแหละตอนนี้ออกตัวแบบนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือระหว่างนี้ก็ไล่ฟ้องคนนั้นคนนี้ไปแล้วก็เก็บฐานคนละร้อยไล่ฟ้องคนละล้านเดี๋ยวก็100 ล้านต้อมอันนี้เขาเรียกว่าเปิดหน้าชนกับยุคการ IO ของรัฐบาล รัฐบาลใช้งบประมาณกับ IO เป็นพันพันล้านผมกำลังขอกำลังจากพี่น้องคนละ100 บาทเพื่อสู้กับพวกนั้นแต่เราคิดว่าเราสู้ได้เพราะว่าเผด็จการไม่ได้ชนะเราด้วยความฉลาดแต่ใช้ความเลว ความฉลาดของเราจะหลบเลี่ยงความเลวนั้นได้ผมเชื่ออย่างนั้นแล้วเราจะชนะแต่ไม่ได้หมายความว่าผมฉลาดนะผมหมายถึงว่าวิธีชนการสู้ด้วยเรื่องของศิลปะการใช้ความนุ่มลึกการใช้ศิลปะเป็นสิ่งที่เผด็จการไม่มี การทำหนังคือผมยอมแพ้ว่าสู้ทางกฎหมายไม่ได้สู้ด้วยปืนไม่ได้สู้ด้วยกำลังไม่ได้ผมขอสู้ด้วยศิลปะแล้วกันเพราะว่าสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นการยัดข้อหาโน้นนี่นั้นตามโน้นนี้เรายอมแพ้ แต่คิดว่าหนังเราพอสู้ได้เลยเอาสักหน่อยเขามี300 ล้านอยากรู้จริงๆใครเป็นผู้กำกับ